ประเด็นต่อมาคราวนี้ศรีสุวรรณพี่ศรีหลายคนบอกว่าซวยแล้วนะเพราะว่า อธิบดีกรมการข้าวเนี่ยเป็นรุ่นพี่
ค่ะ
ที่แม่โจ้ ศรีสุวรรณเนี่ยเป็นรุ่นน้องเท่ากับว่า รุ่นน้องไปถ่ายรุ่นพี่หรือไม่นะครับช่วงนี้มีคลิปของอธิบดีกรมการข้าวครับไปฟังครับ
ผม
เคยเจอไหมครับ
ไม่เคยแต่เป็นรุ่นน้องรู้ว่ามันเป็นรุ่นน้องมันเป็นนายกองค์การนักศึกษา
ในวันนี้พูดที่เจอกันว่าเฮ้ยมึงอย่าทำแบบนี้
โอ้ถ้าเป็นอยู่ในสมัยก่อนนะ มันโดนก้านกล้วยรอบสระแล้ว จะพูดให้ฟังซะ ถ้ามันโดนสมัยก่อนนะมันพูดแบบนี้นะ มันโดนก้านกล้วยรอบสระแล้ว
ยังไงครับ กล้วยคือยังไง
แล้วถามว่าจะมีก็คือวันที่28ด้วยความรำคาญใจผมได้ตัดสินใจไปบ้านศรีสุวรรณจันยาไปกับ พี่หมูบอกตรงๆเลยไปกับพี่หมูไปผมไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่ไหนไปผมไปกับพี่หมูกับแฟนผม3 คน ไปในฐานะที่ว่าศรีสุวรรณเนี่ย เป็นรุ่นน้องผม นะผมก็ไป มันจะเอายังไงกันแน่ ถามศรีสุวรรณเนี่ยมันรู้ว่าจริงไหมเขาไปแถลงข่าวเรื่องฝนหลวงแล้วก็วกมากรมการข้าวใช่ไหมครับวกมาท่านรู้ไหมไอ้คนที่เราไม่ผิดเนี่ยมันเจ็บใจนะมันไม่รู้จักหยุดสักทีด้วยความแค้นนะพูดกันตรงๆเนี่ยเจ็บใจมากผมก็เลยวางแผนกับภรรยาผมมันเป็นใครอ่ะแล้วประเทศไทยจะอยู่ได้ไงอ่ะถ้ามีคนประเภทนี้ ผมก็เลยวางแผนกันโดยที่ว่าผมไม่ให้ทีมงานทางคณะท่านรัฐมนตรีเนี่ยเดือดร้อนผมหารือกับแฟนผมแล้วบอกว่าไม่ต้องเราลุยกันเองเลย เราก็พอมีเงินอยู่กลัวอะไรวะสู้ไม่ได้ก็จ้างทนายสู้สิไม่ต้องไปเดือดร้อนกับใครพอเดือดร้อนไปแล้วดึงคนนั้นคนนี้มาเนี่ย มันเสียหายหมดไม่ได้ งานนี้ผมจัดการเองผมก็เลยต้องรวบรวมข้อมูลหลักฐานแล้วไปที่ปปป.นี่คือสาเหตุมันนะครับด้วยความรำคาญเขาเข้าใจคำว่ารำคาญไหม แล้วผมเนี่ยเป็นคนหัวร้อนด้วย แล้วผมไม่ผิดนะผมก็บอกแล้ว คนที่ไปร้องเรียนผมบอกผมไม่ผิดนะผมสู้ตายนะ ผมบอกงี้ตายเป็นตายอะผมว่าไม่ได้กลัวอยู่แล้ว ชีวิตเราเกิดได้ครั้งเดียว ถ้าไม่ผิดก็อย่ามาแกล้งกัน ที่เจ็บใจมากที่สุดรู้ไหม ผมกว่าผมจะเลี้ยงไก่ได้แต่ละตัวดันไปบอกภรรยาผมเนี่ยค้าตีนไก่นี่แหละคือจุดแค้นมากเลยนะมันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรผมอยู่กรมการข้าวทำงานสุจริตมันไปพูดเรื่อยเปื่อยได้ไงคนเรามันสะท้อนถึงว่าสังคมไทยมันเป็นอย่างนี้เหรอ มันก็ต้องจัดการกันสิถ้างั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกับผมก็ไม่ได้ตอบผมก็ทิ้งเวลานานเริ่มนานมาเลยผมทิ้งเวลาไปเลยเพราะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วใช่ไหมล่ะไม่ได้สนใจทิ้งเวลามาเป็น3 อาทิตย์มั้ง เกือบเดือนน่ะ ก็มีเรื่อง ที่ เขาไปแถลงที่สภาเรื่องฝนหลวงแล้ววกมาหาผม แล้วคืนนั้นด้วยนะคืนนั้นด้วย ผมนั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่ประมาณ4 ทุ่มกว่าเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเบอร์ใครโทรมาผมไม่ได้ save เบอร์ผมสวดมนต์เสร็จประมาณ5 ทุ่มกว่าผมก็โทรกลับไปไม่มีคนรับสายตื่นเช้ามาขอกินกาแฟกับผม ผมบอกได้ ผมบอกกินกาแฟผมก็สั่งลูกน้องผมติดกล้องวงจรปิดทั้งก็มันแค้นไงก็ไม่ผิดนี่มันแค้นไงคนเรามันแค้นไม่ผิดแล้วมันยังบอกว่าไม่ผิดนะก็รู้ว่ามันแค้นแล้วมันต้องทำไมต้องทำตัวแบบนี้อีก
หรือว่าเป็นการ
ผมมาล่อซื้อ ผมตั้งใจล่อซื้อเลยล่ะผมต้องการล่อมันผมบอกตรงนี่แหละผมไม่ผิดก็ต้อง ผมก็ต้องการล่อมันเพราะว่ามันทำกับสังคมแบบนี้ได้ไง
หมายถึงว่าเป็นการให้เงินมากกว่าหนึ่งครั้งนั่นคือการล่อซื้อ
ล่อซื้อหมดอะ ตั้งใจล่อซื้อแล้วก่อนที่ผมจะล่อซื้อผมไปหารือกับ ตำรวจก่อน ผมก็มอบให้ภรรยาผมสิผม
เคยเจอไหมครับ
ไม่เคยแต่เป็นรุ่นน้องรู้ว่ามันเป็นรุ่นน้องมันเป็นนายกองค์การนักศึกษา
ในวันนี้พูดที่เจอกันว่าเฮ้ยมึงอย่าทำแบบนี้
โอ้ถ้าเป็นอยู่ในสมัยก่อนนะ มันโดนก้านกล้วยรอบสระแล้ว จะพูดให้ฟังซะ ถ้ามันโดนสมัยก่อนนะมันพูดแบบนี้นะ มันโดนก้านกล้วยรอบสระแล้ว
ยังไงครับ กล้วยคือยังไงครับ
ไปถามว่าสมัยก่อนรับน้องมันหนักไง เอาเพราะเขาบอกว่าไอ้คนชั่วเนี่ยโกนหัวครึ่งซีกห่มผ้าแดงนั่งรถซาเล้งโดดน้ำชำระความเสีย ถ้าเป็นมันเป็นอยู่ไม่โจ้นะมันโดนแล้ว ผมฟังผม ฟังผมฟังผมฟังผมคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นการ เขาเป็นการแอบอ้าง เข้าใจไหมคนเป็นการแอบอ้างไอ้คนที่มาที่คดีกับผมเนี่ยเป็นการแอบอ้างผู้ใหญ่ เข้าใจคำว่าแอบอ้างผู้ใหญ่ไหม เพื่อจะให้ผมเนี่ยเกรงกลัวแอบอ้าง ก็ไม่ต่อรองได้ไงก็ต้องก็เป็นหลักฐานไปจะจับมันจะไปให้มันหมดเลยเหรอเงินน่ะแล้วยาวที่ไหนไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าล่ะ ก็ต้องต่อรองถึงที่สุดยืดระยะเวลาที่สุดในการล่อซื้อที่คุณรู้ไหมคุณต้องยืดระยะเวลาที่สุด คุณต้องทำให้เนียนที่สุดหลักฐานแน่นที่สุดคุณถึงจะจับเขาได้ ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วจับเลยไปจับได้ไงเขาก็สวนกลับอีกตำรวจเขาอยู่ยังไงอ่ะ จริงไหม นี่มันเป็นเรื่องจริง ไม่ได้โกรธอะไรนะอันนี้สไตล์เป็นอย่างนี้นะ เข้าใจคำว่าสไตล์กันพูดไหม
นี่ก็เป็น คลิปเสียงของความแค้น
เป็น คลิปเสียงของอธิบดีโจ
<laughs> แค้นมากนะคะ ก็คือแค้นแหละ รวมถึงไปว่าภรรยาเขานะคะขายค้าตีนไก่เถื่อนด้วยนะคะก็เลยบุกไปบ้านเลยค่ะ
อืม ครับ อืม
เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนค่ะ พี่เก่งก็คือไป ล่อซื้อเลยตั้งใจที่จะไปล่อซื้อนะคะก็คือหลังจากที่บุกไปบ้านเนี่ยใช้เวลา 2-3 สัปดาห์นะคะก็มีการนัดดื่มกาแฟในตอนเช้านะคะแล้วก็รวมถึงให้ลูกน้องเนี่ยติดกล้องวงจรปิดด้วยนะเพื่อเป็นการป้องกันคนชั่วนะคะซึ่งเขาบอกว่าตั้งใจที่จะล่อซื้อมากกว่า1ครั้งนะคะเพราะว่าครั้งเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะรวบรวมหลักฐานได้ครบก็คือตั้งใจที่จะล่อซื้อเพื่อปกป้องนะคะเขาบอกว่าปกป้องศักดิ์ศรีของข้าราชการค่ะการจับครั้งนี้ไม่ได้จับเพื่อจัดฉากแต่ว่ากรรมใครกรรมมันค่ะพี่เก่ง
อธิบดีโจบอกว่าตายเป็นตายไม่ได้กลัวเพื่อศักดิ์ศรีข้าราชการแต่ว่า
ค่ะ
เราเพิ่งเคยเห็นอธิบดีกรมการข้าวให้สัมภาษณ์นะ ลีลานี่ก็ ดูเดือด
ดูเดือดแค้นมากเลยค่ะ
แต่ที่ดูเดือดกว่าเนี่ยคือภรรยาของอธิบดีโจ
ยังไงคะ
เพิ่งมาโพสต์ Facebook ตอนเอาเงินไปให้ที่บ้านพี่ศรีเนี่ยถ่ายรูป โอ้โห หมดทุกช็อตเลยอ่ะเขามาโพสต์ลง Facebook ถ่ายแต่เขาค่อยๆทยอยปล่อยด้วยนะปล่อย 2-3 วันปล่อยที 2-3 วันปล่อยทีนะครับถ่ายรูปแล้วก็มีรูปพี่ศรีโบกมืออยู่หน้าบ้าน โบกมือส่ง ตอน
พอกันนะคะว่า
โบกมือส่งตอนจ่ายแล้ว เขาก็
เหมือนรู้ว่าจะถ่ายอยู่
ไม่ใช่เขาต้อง เหมือนรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องผิดไง
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ได้เป็นเรื่องผิดก็คือว่าโบกมือส่งกลับบ้านคือ
กลับดีๆนะอย่างนี้ค่ะ
แสดงว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเคอะเขินหรือว่า เป็นเรื่องปกติ
เขาเขินเขาคงไม่ทำค่ะพี่เก่ง
เดี๋ยวเราตามต่อไปนี่ก็คลิปของอธิบดีโจนะครับ